โอ้ย สวัสดี สวัสดี จำได้ว่าเคยไลฟ์สด อยู่ในYouTube หรือเปล่านะ น่าจะเคยแต่ หรือว่าเป็นวิดีโอ ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ไลฟ์สดไม่ได้แล้วเขาบอกหมดช่วงเวลาพิเศษแล้ว ถ้าจะไลฟ์สดได้ก็ต้องมีผู้ติดตามเป็นพัน อ่าน กฎของ YouTube ก็เลย รู้เข้าใจเนาะโอ้ทำไมวะ ทำไมเวลาคลิป มีคลิปจะต้องบอกกดติดตามด้วยช่วยกดติดตามกด Subscribe กดติดตาม อะไรอย่างเงี้ยซึ่งกูก็ไม่รู้หรอกนะ เพิ่งก็คงจะเพิ่งรู้วันนี้ส่วนสำหรับวันนี้ก็ ไม่เป็นไรอัดวิดีโอก็ได้นะ ไม่รู้ว่ามันจะอัดได้นานแค่ไหน สำหรับมือถือที่มัน ก็พื้นที่มันก็น้อยลง การบันทึก ใน บันทึกวิดีโอไปก่อนใน YouTube เนี่ยก็ ไม่รู้ว่า มันจะอัปโหลดเร็วเหมือน ของไลฟ์สดใน Facebook หรือเปล่านะ แต่ใน Facebook เนี่ยนะโอ้เราไลฟ์สดได้สบายเลย ไม่มีปัญหานะ ปัญหาก็คือมีติดอยู่ตรงว่าตอนนี้กูเจอปัญหา มันติดติด หลุดหลุด มันติดติดหลุดหลุดอยู่ตลอดเวลาไลฟ์สดไปมันก็เลยติดขัด เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเลยนะวันนี้ก็ นอนไปได้สัก ครึ่งชั่วโมงนี่แหละข้างบ้านก็ปลุก ก็เรียกกลับมากูก็ตื่นขึ้นมา กูก็เลยจะหลับต่อก็หลับไม่ลง จะทำอะไรต่อก็ทำไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้ก็ตัดสินใจ พอกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็ กินข้าวต้มกับผักกาดดองทอดปลานิล กับเนื้อแดดเดียว กินไปจานหนึ่ง ไม่มากพออยู่ท้อง ก็จะ นอนแล้วง่วงก็ สิ่งที่อยากได้หรือเป้าหมายเนี่ยมันเยอะเกินนะสำหรับกูแล้วเนี่ยมัน ไอเดียความคิดกูมันก็เยอะมันเยอะจนกูก็ไม่รู้ว่ากูจะไปตั้งใจเอาตรงไหนดีนะ จะเล็งไปเอาตรงไหนดีจะไปเอา SketchUp หรือจะไปเอา อะไร อะไรนะ รู้จะทำอะไรเลยทีเดียวเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ก็นัดกับเจอรี่ว่าจะไปขนฟาง มันก็ไม่ไปอีกแล้ว จะโดดลงน้ำล้างบ่อปลาเพราะฝนทำท่าจะตกกูก็ เบลอๆว่ะง่วง ก็จะลองดูว่าจะอัดวิดีโอนี่ไปสัก10 นาทีจะได้ไหม10 นาทีพอไหม3 นาทีนี่มันก็4 นาทีก็ไปแล้ว4 นาทีก็ประมาณเพลงหนึ่งแล้วโอเคแค่นี้ก็แล้วกันสวัสดี